ไปพี่น้อง ผมสิพาไปเบิ่งมัน
หัวใหญ่
สูตรใส่เกียร์ หัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ทายไปทั้งพุ่นก็เห็นหัวมันพุ่นน่ะ
เออ มา
ลากพุ่นน่ะเหี่ยทายทายไปลากนี่ก็ได้เห็นแต่หัวมัน
พี่น้องไป เออ ไปผมสิพาไปเบิ่งมันหัวใหญ่พี่น้อง เปิดพี่น้องเอ้ย
เห็นแต่หัวบักใหญ่นี่
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย มันคือหัวใหญ่แบบนี้พี่น้อง มันเก้าเดือนเนี่ยพี่น้องเนี่ย
เก้าเดือน
เออเบิ่งไป พี่น้อง พี่น้องว่าหัวใหญ่บ่พี่น้อง ใส่ตะเกียเนี่ย เพียทั้งดก
ออกมาจากนี่เขาสิเก็บไปหันเด้อ
ทั้งดกทั้งอันนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา
นี่ละเก็บ
เออนี่ละ สูตรใส่เกียร์พี่น้องเอ้ย บอกพี่น้องกันเบิดทุกคนแล้วเด้อบอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อสูตรใส่เกียร์เนี่ย อืมเบิ่งเอาโลดเพียเบิ่งหัวใหญ่หัวยาวพี่น้อง นี่แหละครับผม เออสงกรานต์รักเกษตร เห็ดมันคือได้เยอะแท้ พี่น้อง ทั้งดกทั้งหัวใหญ่ พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาหัวน่ะ อืมพี่น้องเอ้ย ทั้งดกทั้งหัวใหญ่ โอ้ยอันนี้หัว ซ้ำแขนพี่น้อง
บ้านว่าร้านสิบ่เปิดแก้วเนาะ
โอ้บอบอบอกเพิ่นเอาไว้พุ่นไปเอาทั้งพุ่นมา บอกเพิ่นเนี่ย
บอกว่าอันนั้นดอกว่าบ่ได้ยินดอก
โอ้ย
นี่บอกแล้วได้มาเอาแข่งมา
ไปเอาไปเอาพุ่นมา
เอาแข่งมาหันละ เอาแข่งมาหันละ แล้วสิว่าเขาจะมาไปแต่พี่ตัว
ไปเอากองอันที่เฮาเหลือ
แข่งมาอย่าแบกขึ้นมา เขาสิแบกตะปุ่นบ่
ไปเอาส่วนพุ่นก้อนส่วนที่มันแห้งน่ะ อืมหั่นพี่น้องเบิ้งพี่น้องเอ้ยเบิ้งไปเรื่อยๆเด้อเบิ้งหัวมันสงกรานต์รักเกษตร พี่น้อง เอาพี่น้องว่าหัวใหญ่ๆจังซี่พี่น้องไล่เบิ่งดูว่าพี่น้องอ่ะ เดาเบิ่งดูครับเนี่ยว่าสิได้ไล่ละจากตันเบิ่งเอารถพี่น้อง ไปที่นี่เบิ่งกองมันหัวพี่น้องเบิ่งเบิ่ง เบิ่งกองมันเด้อพี่น้องเอ้ย หัว ไปกองนี่แห้งใหญ่แห้งแห้งยาวพี่น้อง ปาด เบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ยหัวงามพร้อมเด้อพี่น้องมันสงกรานต์ รักเกษตรเนี่ยสูตรใส่เกียร์เนี่ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหัวมันผัวพี่น้อง พูดนะ เบิ่งมันสงกรานต์รักเกษตรพี่น้องเอ้ยเบิ่งหัว เครื่องเดียวเนี่ยพี่น้องเบิ่งเครื่องเดียวหัว อืม อืมพี่น้องเบิ่งให้จบเด้อคลิปนี้พี่น้องเอ้ย มันสงกรานต์รักเกษตรเนี่ยสูตรใส่เกลือเนี่ยใส่ตะเกียร์เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอา ว่าหัวมันจะดกขนาดไหนพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่ง ทั้งใหญ่ทั้งดกพี่น้อง คุณอ่ะเบิ้งเบิ้งเอาเด้อพี่น้องเด้อขวาเบิ้งเอาเด้อพี่น้องขวา อืมอันนี้ไถสิบสองคล้องล็อกเนี่ย ล็อกนั่นก็สิบสองคล้องคือกันพี่น้องขวาล็อกนั่นก็สิบสองคล้องคือกัน เออไถไถท่อท่อเก้าทุกมือเลยพี่น้องเนี่ย ไถเท่าไรยี่สิบแถวอันยี่สิบสี่แถวพี่น้อง ปาดเบิ้งมันสงกรานต์แล้วก็เสร็จพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะอ๋อสะปาดเงานี่พี่น้องเอ้ย แม่นมันหรือเป็นอย่างเนี่ยพี่น้อง ปืด คือหัวใหญ่หัวยาวคักแท้ ปัดโตปัดโต ปั่นว่างาสร้างพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นงาสร้างบ่เพียเบิ่งเอา ปืดพี่น้องเอ้ย ปัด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  อืมเบิ่งเอา พูดน่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อเด้อเบิ่งเอา
มาพี่ มากินเครื่องดื่มเพีย ตัวนิ่นไปใส่ตัวนิ่นน่ะ
สุดยอดบ่พี่น้องสุดยอดบ่ คุณน่ะเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย นี่ละ ผมก็บ่รู้คำบรรยายให้พี่น้อง ฟังแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยให้พี่น้องเบิ่งด้วยหูด้วยตาเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งเอาแล้วก็พี่น้องก็พิจารณาเฮ็ดเอา เออเบิ่งเอารถกว่า เออ ไถ ไถมือนี่แข้งหัวใหญ่ไปหนาพี่น้องเอ้ยเบิ่ง คุณน่ะ ปืด
กันหมอนินมาแน่
แห้งไถแห้งหัวใหญ่ไปหนาแม่พี่น้อง มันสงกรานต์รักเกษตรนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้คนงานก็สิประมาณ สิบสองคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้คนงานคัก เออเอา ขามมาเบิ่งฟังนี่แน่พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องว่าแม่นแล้วสงกรานต์รักเกษตรไปหาทายเอาแต่หัวมันใหญ่ๆบ่แม่นเด้อพี่น้องเอ้ย สงกรานต์รักเกษตรนี่ต้องเดินทายให้พี่น้องเบิ่งอยู่แล้ว คันสงกรานต์รักเกษตรบ่เดินทายนี่คือว่าบ่เป็นสงกรานต์รักเกษตรเด้อพี่พี่น้อง คุณน่ะเบิ่งเอาพี่น้อง มีแต่หัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เออแต่ละเงาเด้อพี่น้องเบิ่งเอาคุณน่ะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย อืมคุณน่ะ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งหัวมันสงกรานต์รักเกษตรสูตรใส่เกลือนั่นเนี่ย เพื่อพี่น้องเบิ่งปื๊ดเก่านี่แม่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่ง คุณน่ะ เบิ่งโลดบานปานดอกเห็ดพี่น้องเอ้ย คว้า สุดยอดบ่พี่น้องว่า อืมพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ เออเบิ่งเอาเบิ่งเอา เออเบิ่งล็อกนี่บัดทีเนี่ย อืมคุณน่ะเบิ่งล็อกนี่พี่น้องคว้า สุดยอดบ่พี่น้องสุดยอดบ่ เออเบิ่งเอาเด้อคุณน่ะไป พยางลงลงลงไปทางล่างบัดทีเนี่ยพี่น้องเอ้ย อืม เบิ่งทางใดก็หัวใหญ่ไปเบิดนั่นล่ะพี่น้องเบิ่ง คุณน่ะ พี่น้อง สุดยอดบ่พี่น้องว่าน่ะ อืม ปื๊ดพี่น้องเอ้ย ปาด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  อืม ไร่ละห้าตันก็ผ่านแล้วพี่น้องไร่ละหกตันก็ผ่านแล้วพี่พี่น้องเอ้ยปะที่เนี่ย เออ มือนี่สิมาขุดไร่ละจากตันคนเนี่ยพี่น้องเนี่ย หัวมันระดับนี้นี่บ่ขาดดอกไร่ละหกตันขึ้นพี่น้องเนี่ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดแต่ละเงาพี่น้องเบิ่งเด้อยกให้เบิ่ง พูดน่ะพี่น้อง เอ้ย เบิ่งพูดน่ะ ยาวสุดหูสุดตาเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้พากันเบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อ สิมีความรู้ไล่ บ่ไล่สาระดอกพี่น้องเบิ่งให้จบโลด ป๊าดเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ยแต่ละเงา เออเบิ่งคนงานพี่น้องไปที่เนี่ย เอ้ยคนงานน่ะพวกเบิ่งเอาพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า อยู่ใส่อีกสองสามคนน่ะ ไปทางไหนพุ่นบ่
ในป่าในดง
โอ้ยพุ่นน่ะอยู่ในป่าได้ดงขวอีกพูนน่ะอยู่ในป่ายางขวพี่พี่น้องเอ้ย เออ มากินน้ำกินท่าเด้อ ได้ไปขึ้นมัน พุ่นน่ะเฒ่าแก่เพิ่นก็ใจดีดีเด้อพี่น้องเอ้ยขุดขุดมันแล้วปั๊บพาไปขึ้นมันรถพี่น้องเอ้ย เออดีจังเฒ่าแก่เพิ่นก็ได้ ป๊าดเบิ่งหัวมันเอ้ย โอ้เป็นตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเบิ้งรถกองมันไม่ต้องห่วง เบิ้งเด้อพี่น้องเบิ้งเด้อกองมันน่ะ เบิ้งเอาเด้อ พูดน่ะพี่น้องเบิ้งเอา มันบ่ได้สิไปอยู่ใส่ครับพี่น้องเอ้ยไร่ละหกตันน่ะเบิ้งเอารถน่ะเบิ้งเอา พูดน่ะ สุดยอดบ่พี่น้อง เออ เบิ้งเอาพูดน่ะ เอ้ย หัวมันทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย
นี่กูรีไลหยัง
อันนี้มันเก้าเดือนเกล็ดมังกรสูตรใส่เกลือไร่ละสองกระสอบพี่น้องเนี่ยหนึ่งไร่ต่อเกลือสองกระสอบ โอ้ย ผู้ใดสนใจเฮ็ดสูตรใส่เกลือก็เฮ็ดรถเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ต้องทดลองดอกเฮ็ดแท้ๆเลยล่ะสงกรานต์ รักเกษตรประกันรับประกันการันตีให้เลยพี่น้อง ทำมาสิบห้าปีนี่ปีที่ที่ที่สิบหกแล้วพี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโอ้ยเบิ่งเอารถหัวมันนะหัวพี่น้องเอ้ย เออ โอ้สุดยอดสุดยอด เออ เออ
เน่าอีก
อืม สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดเลยเบิ่งเอาเอาเบิ่งทั้งป้าอย่างพี่พี่น้องพี่อะ สุดหูสุดตาพี่น้องเอ้ยที่อะ เออพวกน่ะคนงานอยู่โฮมพูดอีกสองคนขวาพี่น้องพี่น้องขวา เบิ่งเอาเอาคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนเด้อสวัสดีครับผม